ข้อสิบสามนะครับหลังจากให้เวลาเด็กๆลองทำด้วยตัวเองนะครับก็ในห้องก็เสร็จกันไปเยอะแล้วนะครับก็ ขอเฉลยเลยนะครับ นะ ข้อนี้มันยกกำลังหกที่หลังอยู่แล้วเนาะเราหาผลลัพธ์ในวงเล็บให้เสร็จก่อน นะครับก็จะเห็นว่าอ๋อ รูปแบบนี้ เราน่าจะมองออกแล้วว่ามันเป็นเทเลสโคปิกที่โดนดัดแปลงมานะครับโดยใช้พวกสูตรผลบวกจำนวนนับ นะครับงั้นเราก็ ใช้สูตรผลบวกจำนวนนับเนี่ย ยุบรูปพวกนี้ก่อน ยุบรูปพวกนี้ก่อนนะครับ จากสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกมันเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งหารสอง เพราะฉะนั้นขอยกตัวอย่าง อย่างเทอมนี้ มันก็คือผลบวกจำนวนนับสามพจน์แรกใช่ไหมครับ นะ ถ้า n พจน์แรกมันจะเป็น n คูณ n บวกหนึ่งหารสอง เพราะฉะนั้นถ้าสามพจน์แรก n ก็คือสาม n บวกหนึ่งก็คือสี่ นะ งั้นก็ n คูณ n บวกหนึ่งหารสองก็จะเป็นสามคูณสี่หารสอง เทอมนี้ ตรงนี้นะครับจะแปลงรูปได้เป็นสามคูณสี่หารสอง โอเคนะ ถ้าเทอมนี้ ผลบวกจำนวนนับสี่พจน์แรก n ก็คือสี่ n คือสี่ n บวกหนึ่งก็คือห้า ก็จะแปลงได้เป็นสี่คูณห้าหารสอง เทอมนี้ผลบวกจำนวนนับห้าพจน์แรก n ก็คือห้า n คือห้า n บวกหนึ่งก็คือหก ห้าคูณหกหารสอง นะครับ อ่ะย้อนกลับมาที่เทอมนี้นะครับ อันนี้ก็คือผลบวกจำนวนนับสองพจน์แรก n ก็คือสอง n บวกหนึ่งก็คือสาม สองคูณสามหารสอง นะครับ ขณะที่เทอมนี้ ตัวนี้ ผลบวกจำนวนนับ หนึ่งพจน์แรก n ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ เออ n คือหนึ่ง n บวกหนึ่งก็คือสองเอ่อ n คูณ n บวกหนึ่งหารสองก็หนึ่งคูณสองหารสองนะครับนะ แล้วข้อนี้มันไปได้เรื่อยไม่จบไม่สิ้นโอ้ดีดีดีอ่า งั้นครูลบตรงนี้ก่อนนะ เออ ดังนั้นตอนแรกเนี้ยเราจะหาผลลัพธ์ตอนที่มันยังไม่ยกกำลังหก เราก็เลยตั้งให้ เอ่อโจทย์ข้อนี้นะครับตอนที่ มันยังไม่มีกำลังหกเนี่ยครูให้มันเป็นตัว a ไปก่อนให้ a เนี่ยคือเทอมนี้ครับ หนึ่งส่วนหนึ่งหารด้วย หนึ่งส่วนหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองบวกสามเอาตอนที่มันยังไม่ยกกำลังหกนะ ให้เรียกว่าเป็นตัว a ก่อน หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ แต่เด็กๆไม่จำเป็นต้องไปตั้งเป็นตัว a เหมือนครูก็ได้นะไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็หนึ่งหารด้วยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า แล้วก็บวกไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น แล้วก็แปลงเลยครับ หนึ่งถูกแทนที่ด้วยหนึ่งคูณสองหารสอง เครื่องหมายส่วนตัวหลักจะอยู่ตรงนี้ เออ ต่อไปนะครับ ไอ้เจ้า หนึ่งบวกสอง มันก็กลายเป็น สองคูณสามหารสอง เพิ่มต่อไปนะครับหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับก็กลายเป็นสามคูณสี่หารสอง ต่อไปนะครับ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ ก็กลายเป็นสี่คูณห้าหารสอง เออนะ ไปเรื่อยๆ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าก็กลายเป็น ห้าคูณหกหารสอง อ่าบวกไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นตอนนี้เกือบเกือบจะเป็นเทเลสโคปิกแล้ว ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนซ้อน หลักก็คือย้ายตัวล่างสุดใช่ไหมครับขึ้นไปวางเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักนะครับ อ่า ดังนั้นย้าย ขึ้นไปวางเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักย้ายตัวล่างสุดก็คือย้ายสอง มันก็จะขึ้นไปคูณอยู่กับเลขหนึ่ง นะ หนึ่งคูณสองเออก็กลายเป็นสองเลยนะครับครูขอเขียนเป็นเลขสองเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ละเอียดละเอียด อ่ะย้ายสองขึ้นมานะครับ ย้ายสองขึ้นมานะครับ ย้ายสองขึ้นมา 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 อ่ะข้างล่างนะอันนี้หนึ่งคูณสอง สองคูณสาม สามคูณสี่ สี่คูณห้า ห้าคูณหก อ่ะ มันทำให้ A หน้าตาเป็นอย่างนี้ไปละสองหารด้วยหนึ่งคูณสอง อันนี้ขอใช้สีเดียวกันเลยเนาะขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สองคูณสาม สามคูณสี่ สี่คูณห้า ห้าคูณหก ตอนนี้ล่ะเป็นเทเลสโคปิกเรียบร้อยแล้ว นะครับ บรรทัดนี้เป็นเทเลสโคปิกแล้วนะครับ K เป็นอะไรครับ สอง D เป็น หนึ่งโอเคนะครูครูไม่เขียนตรงค่า D ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามายังไงนะถือว่าทุกคนต้องดูออกแล้วนะ อ่ะ มันไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น ตัวสูตรมันก็เลยย่อลงมาแล้วใช่ป่ะ ไม่มีเทอมหลังละไม่มีเทอมหลังละ เพราะฉะนั้นผลบวกค่า A นะครับจึงเท่ากับ K ส่วน D คูณด้วยหนึ่งส่วน ชุดหน้าตัดหลัง ชุดหน้าตัดหลัง เออ มันจะไม่มีชุดหลังตัดหน้าละ ที่ไม่มีชุดหลังเพราะอะไรเพราะมันไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นมันก็เลยไม่มีชุดมันก็เลยบอกว่าไม่มีชุดหลังอ่ะ เออ นะมันไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นมันก็เลยไม่มีชุดหลังนะ อ่ะโอเค K สอง D หนึ่ง ชุดหน้า นี่อยู่นี่ ตัดตัวหลัง ก็ตัดสองก็เลยเหลือ หนึ่ง ดังนั้นค่า A ตรงนี้ออกมาเป็นเลขสอง ดังนั้นจากโจทย์เนี่ยมันก็คือเอาเทอมนี้ก็คือตัว A ใช่ป่ะ เอามายกกำลังหกถูกป่ะ เออ งั้นผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ นะ แหมจะก๊อปโจทย์ก็ <laughs> ตรงนี้กูก็ลากไปหมดละอ่ะ อ่ะโอเคขอก๊อปโจทย์หน่อย จึงได้หกสิบสี่นะครับ งงงไหมครับ อ่ะใครงงๆบ้างบอกครูก่อนแล้ว อ่ะไม่งงนะ